วันนี้สารมาเยอะมากเนาะ อ่า คลิปนี้นะคะจะเป็นสำหรับใครที่ต้องการกำลังใจ คำว่ากำลังใจของแม่หมอเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ทุกข์หรอก แต่ว่ามีบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องรู้ เกี่ยวกับตัวคุณหรือเกี่ยวกับพลังบวกของคุณนะ สำหรับสิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณนะคะ เป็น The World คุณน่ะเป็น The World ให้คนทุกคนเลย เวลาใครเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณเขารู้สึกเลยว่า คุณสามารถเคลียร์ เคลียร์ให้คนอื่นเขาได้ คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้น่าจะอยู่สายจิตวิญญาณ เป็นคนที่พยายามเติมตัวเองให้เต็มเสมอเลยค่ะ เพราะ The World นี่เติมตัวเองเต็มอย่างเดียว คือในเรื่องของการปฏิบัติหรือสามมิติ คุณอาจจะไม่มีใครเลยรอบๆตัวที่สามารถ support แล้วแบบคุยกับคุณได้เข้าใจที่สุดอะ มันหายากมากเลยนะ แต่คุณเนี่ยเป็น The World ให้พวกเขานะคะ คือสามารถที่จะให้คำปรึกษาพวกเขาได้ สามารถที่จะยืนหยัดดูพวกเขาได้ ปล่อยวางเขาได้ ให้อภัยพวกเขาได้นะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยหายากมาก บางทีอาจจะต้องผ่านการสื่อสารทางแบบเนี่ยการเปิดคลิปต่างๆ หรือการหาเกี่ยวกับจิตวิญญาณอ่านเอง หรือศึกษาเอง หรือต้องคุยกับตัวเองซะส่วนใหญ่ เพราะไพ่ The World พูดเลยว่ามัน คุณเติบโตมาด้วย คือคุณน่ะได้รับการเรียนรู้จากผู้คนนั่นแหละ แต่เวลาที่จะเยียวยาหรือการสร้างการ บิวตัวเองขึ้นมา คุณทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล จิตเดิมแท้ของคุณ ก็ไม่แปลกอะที่จะไม่ได้มีใครที่ ที่เข้าใจคุณทั้งหมด เหมือนอยู่คนเดียวบนโลกทั้งสามมิติ เหมือนกับ คุณโดดเดี่ยวแหละ อืม บนโลก แต่ว่าคุณไม่ได้เดียวดายหรอก ภายใน เพราะภายในใจคุณเป็นที่พึ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด เวลาที่จะแก้ปมตัวเอง เวลาเจออุปสรรคปัญหาอะไร จะผ่านมันด้วยตัวเองเสมอ เวลามีปัญหาหนักๆ ปัญหาของคุณมันพูดให้คนอื่นฟังไม่ได้ เพราะว่ามันละเอียดอ่อนมากๆ มันไม่ใช่ปัญหาความยากจน เกลียดคนนั้น อิจฉาคนนี้ หรือแบบไม่สมหวังความรัก ไอ้เรื่องนั้นมันเจ็บเป็นเรื่องปกติ แต่มันเป็นปัญหาแบบลึกๆว่าฉันเกิดมาทำอะไร อืม ฉันรออะไรบางอย่างอยู่ ฉันจะเจอสิ่งนั้นไหม หรือมาถูกทางหรือเปล่า มันเป็นปัญหาคาใจเล็กๆ ที่มันอยู่ในใจตลอด แล้วไม่สามารถที่จะมีคนที่พูดภาษาเดียวกันได้ แล้ว The World มาเนี่ย ล่าสุดคุณเพิ่งจบสถานการณ์บางสถานการณ์ไป หรือตัวตนบางอย่างไป แล้วเข้าสู่โหมดของการเคลียร์พลังงานลบ แล้วกำลังอัพพลังงานบวกเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้ดีมากๆเลยอะ อืม แบบพลังงานค่อนข้างสมดุล มิติของการทำมาหากิน อารมณ์ความรู้สึกคุณน้อยลง คุณใช้พลังงาน ใช้แบบเหมือนจักระ ตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่หัวใจนะคะ เป็นต้นไปอะ ตั้งแต่จักระที่สี่ถึงจักระที่เจ็ด คุณใช้ได้เยอะมากเลยช่วงเนี้ย คุณก็เลยจะไม่อินค่ะ เบื่อ เริ่มเบื่อ เริ่มเบื่อสังคม เริ่ม เริ่มไม่ยึดติดกับใคร อะไรที่เคยอิน เคยรู้สึก มันไม่รู้สึกละ มันชอบอะไรที่มาเติมเต็มตัวเอง แล้วอยู่กับตัวเองได้ดี แล้วคุณก็ไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจด้วยนะ ที่แบบไม่มีใครเข้าใจคุณ คุณรู้แล้วว่าทำไม แต่สิ่งที่หมอจะสื่อสารก็คืออยากเป็นกำลังใจ เพราะว่ามันยังมีอยู่ค่ะ ใจเราเป็นกันทุกคนเนาะ มันยังมีบางจุดอยู่ที่ ต่อให้มันเป็น The World อะ แต่มันมีบางจุดดำ บางจุดอยู่ที่ยังสงสัยว่าสุดท้ายอะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไปจบที่ตรงไหนนะคะ หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกเราต้องการอะ มันคืออะไร อะ อธิษฐานจิตนะคะ ถ้าคุณมีอาการแบบนี้นะคะ ไพ่เนี่ยไม่ได้สามารถตอบได้ทั้งหมด แต่มันเป็นสื่อ แต่เป็นเหมือนสื่อกลาง มันสื่อสารที่อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนโฟกัสหรือโฟกัสอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าอิน แต่จงเชื่อใจตัวเอง กำลังใจจากไพ่ถึงคุณนะคะ ผู้ที่โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย ก็ไม่แปลกอะค่ะ เพราะไพ่หนึ่งไม้เท้าแบบว่า เพราะว่าคุณน่ะมีเอกลักษณ์ในตัวเองไง แล้วคุณโดดเด่น คุณแตกต่าง คุณมาที่นี่เพื่อมาสร้างความแตกต่าง เพื่อมาสร้าง inspiration ค่ะ เพื่อมาทำนวัตกรรมใหม่ๆ มาสรรสร้างไอเดียความคิดของตัวเอง เพื่อเกิดแรงบันดาลใจและพลังงานบวก ความกระตือรือร้น ความกระฉับกระเฉงขึ้นมาใหม่ ชีวิตหลังจากนี้แม่หมอคิดว่าคุณจะไม่เหงา เพราะหนึ่งไม้เท้ามาคุณมีภารกิจ คุณอาจจะเอาหรือไม่เอา รับหรือไม่รับภารกิจก็ได้ แต่ไพ่บอกว่าคุณมามีภารกิจสนุกด้วยภารกิจนี้ เพราะว่าภารกิจนี้มันจะเป็นเหมือนสีสันให้กับชีวิต สร้างอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ ถ้าคนที่อยู่ในเส้นทางนี้จะรู้ว่าจริงๆ ถ้ามันใช่มันจะไม่เหนื่อย เพราะมันจะมาง่ายค่ะ กำลังใจที่อยากจะบอกคุณก็คือ เรื่องของสามมิติแม่หมอจะไม่พูดเยอะ เช่น เรื่องงาน เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่พูดเยอะ แม่หมอจะพูดเรื่องในใจว่า คุณมาเพื่อพลิกทุกวิกฤตให้เป็นโอกาส คุณมาเพื่อสรรสร้างความเป็นไปได้ ความสนุก ความสดใส และภารกิจในตัวคุณก็คือการใช้ความคิดไอเดียที่สร้างสรรค์ของคุณ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่ เพื่อหยิบยื่นโอกาส แรงบันดาลใจ เป็นเหมือนไอดอลอะ เป็นเหมือนคนที่เป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่มีอิสรภาพ มีความเป็นไปได้ในชีวิต มีความสุข แล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิต ไม่ว่าสิ่งนั้นจะจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็แล้วแต่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเป็นกำลังใจให้คุณคือ คุณมีภารกิจร่วมกับใครบางคนของคุณ ที่จักรวาลกำลังหยิบยื่นและส่งมาให้ อยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือไม่รับ แล้วบอกเลยว่า หนึ่ง ปีหลังจากนี้เป็นต้นไป คุณจะได้รับภารกิจนั้นด้วยความสนุก หรือบางทีบางครั้งจะมีใครบางคนมาขอแชร์ภารกิจแล้วก็ร่วมทำร่วมกับคุณ มันจะสนุกมาก เพราะชีวิตมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร เอ่อ ครอบครัวชีวิต มันจะสดใสมากกว่าเดิมค่ะ หมู่เหล่า หรือสถานที่ vibration ต่างๆ มันจะเปลี่ยนไป ดูดิ มันจะมีแต่เต็มไปด้วยแรงพลังกำลังใจ ความสุข ความสนุก ความแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไม่น่าเบื่อ